โอเคครับผมก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่กำลังติดตามช่อง YouTube ของ Upline เต้ทุกท่าน แล้วก็สวัสดีไปยังเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมที่คลิกเข้ามาดูวิดีโอนี้จะด้วยความบังเอิญหรือตั้งใจคลิกเข้ามาดูก็ตามแต่นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก Upline เต้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเลือกทั้งหมดเพื่อที่จะไม่พลาดเกี่ยวกับงานออนไลน์ รายได้เสริมทุกช่องทางทุกรูปแบบทั้งสายฟรีและก็สายลงทุนนะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมก็ มีแพลตฟอร์ม แบบสอบถามนะครับซึ่งเป็นงานฟรีไม่ต้องลงทุนสักบาทนะครับก็รายได้ก็จะตกอยู่ที่ประมาณวันละ20 บาทนะครับดังนั้น ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่ กำลัง มาใหม่ในขณะนี้นะครับซึ่งก็จะเป็นการนะครับ ให้เราเนี่ยตอบแบบสอบถามฟรีโดยที่เราไม่จำเป็นต้องลงทุนไม่เสี่ยงอะไรเลยนะครับต่อให้มัน ไม่ถูกกฎหมายหรืออะไรก็แล้วแต่ก็คือเราไม่ได้ลงทุนเนาะมันก็ไม่มีความเสี่ยงแม้แต่น้อยดังนั้นผมจะพยายามหางานที่มันสามารถทำได้ฟรีมาให้เพื่อนๆนะครับได้ทำแล้วก็ได้เก็บสะสมนะครับเงินออนไลน์นะครับซึ่งถ้าตัวไหนที่เป็นการลงทุนจริงๆเนี่ยผมก็จะมีการแนะนำแล้วก็จะมีการเตือนแล้วก็มีการหาข้อมูลก่อนที่จะลงนะครับเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ย ได้รับเขาเรียกอะไรนะความปลอดภัยสูงสุดนะครับอ่ะโอเคเนาะซึ่งวิดีโอนี้นะครับผมก็ จะมารีวิวเว็บแบบสอบถามซึ่งไม่มีแพ็กเกจการลงทุนนะก็คือปลอดภัย 100% นะครับอ่ะ ก่อนอื่นนะครับผมก็จะให้ดูคร่าวๆก่อนว่ามันจะมีในส่วนของ วิธีการสมัครสมาชิกนะครับก็กดสมัครสมาชิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอหรือลิงก์ที่ผมส่งให้ก็แล้วแต่พอกดเข้าไปแล้วนะครับมันก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับให้เรานะครับ กดจุด3จุดหรือถ้าใครเปิดที่เบราว์เซอร์อยู่แล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับขึ้นแบบนี้นะครับประมาณนี้ แล้วให้เราเลือกข้างบนสุดมันจะมีคำว่าภาษาไทยนะครับตรงนี้ ตอนแรกมันจะขึ้นว่า English แบบนี้ใช่ไหมครับมันจะขึ้นว่าแบบนี้ให้เรากดที่ English แล้วก็ไปที่คำว่าไทย ทีนี้ให้เราเลือกประเทศของเราได้เลยนะครับใครอยู่ประเทศไหนก็เลือกประเทศนั้นเลยตอนนี้มันจะรองรับอยู่ที่ประเทศมาเลเซียไทยแลนด์อินโดนีเซียแล้วก็เวียดนามแล้วก็ฟิลิปปินส์นะครับตรงนี้นะครับกดไทยแลนด์นะครับ แล้วก็กรอกเบอร์มือถือของเราได้เลยนะครับ10หลักนะครับ เมื่อเรากรอกเบอร์มือถือเสร็จแล้วนะครับมันจะมีคำว่าให้เราเนี่ยลากตรงลูกศรเนี่ยไปทางขวากดลากเลยครับกดลากแบบนี้ปุ๊บมันก็จะโหลดเพื่อตรวจสอบความเป็นมนุษย์ของเรานะครับแล้วก็กดคำว่าได้อ่านกฎและเห็นด้วยกับนโยบายกดคำว่าสร้างบัญชีครับ มันบอกว่ารหัสยืนยันถูกส่งเรียบร้อยแล้วก็ให้เราเข้าไปที่เขาเรียกอะไรนะ เบอร์ไม่ใช่ข้อความ SMS นะครับมาแล้วนะครับรหัสยืนยัน249257รหัสจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ249257กดคำว่าส่งครับ โอเคก็ตั้งรหัสผ่านนะครับรหัสผ่านในการเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับก็ตั้งรหัส2ช่องนี้ให้เหมือนกันแล้วก็ต้องจำได้ด้วยนะครับย้ำว่าต้องจำได้ด้วยนะครับกดบันทึกครับ ตอนนี้นะครับก็ ให้เรานะครับผม เขาเรียกอะไรนะอันเนี้ยก็คือการสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะ อันดับแรกเลยให้เรา กดเช็คอินก่อนนะเข้ามาสมัครมาครั้งแรกกดเช็คอินตรงด้านซ้ายนะครับมันจะมีคำว่าเช็คอินตรงนี้นะครับส่วนใครที่ไม่ขึ้นภาษาไทยนะครับก็เลือกบนขวามันจะมีเลือกภาษาอังกฤษอินโดนีเซียมาเลนะครับเวียดนามแล้วก็จีนแล้วก็ ตากะลองอะไรสักอย่างนี่แหละอ่านไม่ออกนะครับก็เลือกเป็นภาษาไทยกดเช็คอินนะครับสำเร็จ เราเช็คอินสำเร็จแล้วนะ เราเช็คอินสำเร็จแล้วก็ให้เรานะครับเลื่อนลงมามันจะมีคำว่าแบบสอบถามมือใหม่ครับกดเข้าไปเลยนะครับพอกดเข้ามาแล้วนะครับให้เราตอบแบบสอบถาม นะครับมันจะมีแบบสอบถามนะครับตรงนี้ ไม่ต้องตกใจนะที่มันขึ้นเป็นภาษาจีนตรงนี้ก็คือให้เรากดไปเลยนะครับกดตรงปุ่มนี้แหละครับกดเข้าไปปุ๊บ ตอนนี้จะเป็นภาษาไทยละก็ให้เราตอบตามความเป็นจริงนะครับเพศของคุณคืออะไรนะครับก็ให้เลือกชายใครเป็นหญิงก็เลือกหญิงได้เลยนะครับ กดนะครับปุ่มนะครับ คุณอายุเท่าไหร่ก็เลือกตามความเป็นจริงเราอายุเท่าไหร่ก็เลือกตามนั้นเลยนะครับใครอายุ18ถึง24ก็เลือกอันที่1 25ถึง30 31ก็คือเลือกตามอายุเลยครับกดเข้าไปนะครับกรอกตามความเป็นจริงนะกรุณากรอกเมืองของคุณนะครับก็กรอกตามความเป็นจริงนะเอาที่อยู่ปัจจุบันที่คุณอยู่นะครับ อย่างเช่นอยู่กรุงเทพก็กรอกกรุงเทพนะครับกรอกอันนี้ก็คือน่าจะเป็นจังหวัดนะครับทุกคนกรุงเทพเป็นจังหวัดนะครับ คุณอยู่ จังหวัดไหนคุณก็กรอกจังหวัดนั้นเลยนะครับกดเข้าไปต่อครับ กรุณาเลือกวุฒิการศึกษาของคุณนะครับอันนี้ก็คือตอบตามความเป็นจริงได้เลยไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ มัธยมต้นมัธยมแล้วก็ปริญญาตรีอะไรต่างๆก็เลือกตามนี้ได้เลยนะครับ กรุณาเลือกสถานะอาชีพของคุณทางเลือกเดียวก็คือให้เลือกอันเดียวนะครับก็คืออาจจะเป็นทำงานนักเรียนว่างงานอะไรอย่างเงี้ย ในงานตัวเนี้ยก็คือทำงานอยู่นะครับก็เลือกว่างงานแบบนี้ก็ได้นะครับหรือจะเกษียณอายุแบบนี้ก็ได้นะครับ กรุณาเลือกสภาพสมรสของคุณทางเลือกเดียวก็ เลือกตามความเป็นจริงนะครับยังไม่ได้แต่งงานนะครับก็คือกดต่อได้เลยนะครับ คุณเป็นเจ้าของรถตัวเองหรือเปล่าอันนี้ตอบมีนะอันนี้ย้ำว่าคุณต้องมีคุณต้องตอบว่ามีนะเพราะว่าแบบสอบถามมันจะมีถามเกี่ยวกับรถอะไรคุณต้องตอบมีนะเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้คุณได้รับแบบสอบถามนะอันนี้นะครับผมก็ให้ตอบว่ามีนะครับย้ำตรงนี้ให้ตอบว่ามีนะครับ คุณเคยเข้าร่วมแบบสำรวจแบบสอบถามหรือไม่ทางเลือกเดียวอันนี้ตอบว่ายังไม่ได้เข้าร่วมนะย้ำให้ตอบว่ายังไม่ได้เข้าร่วมถ้าคุณตอบว่าเข้าร่วมเนี่ยคุณอาจจะปลิวนะครับตรงนี้ตอบว่ายังไม่ได้เข้าร่วมนะครับ คุณต้องการใช้เครื่องมือใดในการทำเครื่องมือออนไลน์ก็คือให้เราเลือกมือถือเป็นหลักเพราะว่าเราจะอยู่ที่ไหนเราก็ใช้มือถือในการตอบแบบสอบถามได้นะครับกดเลือกตรงนี้ได้เลย เราจะมีการเปิดกิจกรรมการสำรวจที่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมในอนาคตคุณยินดีที่จะเข้าร่วมหรือไม่อันนี้ก็ตอบเต็มใจไปก่อนนะเพราะว่าเรายังไม่ได้ลงทุนแค่เป็นแบบสอบถามในอนาคตเท่านั้นให้เราตอบว่าเต็มใจถ้าเราตอบว่าไม่เต็มใจนะครับเราอาจจะปลิวก็ได้นะครับตอบเพราะว่าเต็มใจไปก่อนเพราะว่าเราไม่ได้เสียเงินอะไรแม้แต่บาทเดียวนะเป็นแค่คำถามเชิงอนาคตเท่านั้นนะครับ คุณอยากจะแนะนำกิจกรรมการสำรวจที่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนี้ให้เพื่อนของคุณหรือไม่นะครับก็คือเต็มใจเพราะว่ามันจะมีในส่วนของการเชิญเพื่อนรับค่าคอมมิชชั่นต่างๆนี่ก็คือกดเต็มใจไปเลยเพราะว่า ถ้าคุณตอบไม่เต็มใจก็อาจจะปลิวได้เช่นกันนะครับ กดไปเลยครับ การชำระเงินขั้นต่ำของคุณที่คาดว่าจะ การชำระเงินขั้นต่ำที่คุณคาดว่าจะได้รับ คือ เท่าใดหากคุณตอบแบบสอบถามเวลาประมาณ15นาที15นาทีเนาะเราก็เอาเป็นประมาณเท่าไหร่ดีทุกคน15นาทีก็เอานาที ละ10บาท150บาทแล้วกันตอบแบบนี้นะครับ15นาทีไม่เกินนี้หรอกครับประมาณแค่100สัก100บาทก็ได้ หรือสัก เอาเป็นประมาณ60บาทก็ได้ครับ70ดีกว่า70 70 75โอเคก็อันเนี้ยสมมุติว่า คือความเข้าใจของผมก็คือว่าถ้าแบบสอบถาม15นาทีเนี่ย นะครับคุณตอบไป15นาทีรายได้ที่คุณจะได้รับควรจะเป็นเท่าไหร่ขั้นต่ำนะก็คือ75บาท อะไรอย่างเงี้ยหรือคุณจะเลือกเป็น100 200ก็แล้วแต่ไม่มีผิดไม่มีถูกอันนี้เป็นการสอบถามแล้วเขาก็จะเอาไปทำเป็น ผลเฉลี่ยว่าควรจะให้เท่าไหร่ดีอันนี้ก็คือยิ่งตอบเยอะยิ่งดีต่อพวกเราเองนะครับแต่ถ้าเยอะเกินไปมันก็เวอร์นะครับก็ให้ความเหมาะสมสมดุลก็คือประมาณขั้นต่ำ100ก็ได้200ก็ได้โอเคตอบปุ๊บ นะครับการชำระเงินขั้นต่ำที่คุณคาดว่าจะได้รับคือเท่าใดตอบแบบสอบถามใช้เวลาประมาณ15นาที การชำระเงินขั้นต่ำที่คุณคาดว่าจะได้รับเท่าใด ประมาณ75บาทเหมือนเมื่อกี้นะครับอันนี้ก็คือตอบเป็น150บาทแบบนี้เลยนะครับ75ถึง150บาทประมาณนี้นะครับ กรุณากรอกหมายเลขโทรศัพท์มือถือของคุณอันนี้สำคัญกรอกเบอร์โทรที่เราสมัครเท่านั้นอย่าไปกรอกเบอร์อื่นนะครับต้องกรอกเบอร์ที่เราใช้สมัครนะครับกรอกเสร็จแล้วนะครับก็ให้เรากดปุ่มด้านล่างได้เลยนะครับ เสร็จสิ้นเรียบร้อยก็กดตกลงได้เลย นะครับเราก็สามารถ add ไลน์เข้ากลุ่มหรือ add ไลน์เข้าไปสอบถามตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้ add ไลน์ได้เลยนะครับ หรือถ้าใคร S ไม่ได้นะครับใคร S ไม่ได้ก็สามารถติดต่อมาที่ผมก็ได้เดี๋ยวผมจะลองเข้า ดึงเข้ากลุ่มนะครับอันนี้มันจะวิ่งไปไหนเนี่ยSystem Error อะไรอีกแล้วเนี่ยได้รับมาแล้วครับบวก 9.5 บาทนะครับ เห็นไหมครับยอดเงินในบัญชีของคุณก็คือตอนนี้ได้มา 9.65 แล้วนะครับก็ แบบสอบถาม นะครับเนี่ยอันนี้แบบสอบถามรายวันมาแล้วก็คือ20 บาทต่อวันก็ให้เรากดคำว่าเริ่มพอกดคำว่าเริ่มปุ๊บมันบอกว่ากรุณากรอกข้อมูลส่วนตัวก่อนที่จะได้รับงานนี้โอเคงั้นไปกรอกข้อมูลก่อนก็ไม่ยากการกรอกข้อมูลก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับมันเป็นแค่การสอบถามว่าเพศอะไรวันเดือนปีเกิดอะไรแค่นั้นเองนะครับก็ให้เราเลือกเพศของเราแล้วก็ ก็เลยอะไรนะ กดถูกนะครับวันเดือนปีเกิดวุฒิการศึกษาอาชีพรายได้ สถานภาพก็ตอบนะครับข้อสุดท้ายคุณเป็นเจ้าของรถหรือไม่อันนี้ตอบเป็นเลยนะครับอันนี้ตอบใช่เลยนะครับกดถูกได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตกรอกนะครับตรงนี้ก่อนให้เสร็จก่อน เมื่อเรานะครับกรอก ข้อมูลเสร็จแล้วให้เรากดบันทึกได้เลยนะครับ โอเคนะมันก็จะเด้งไปที่แบบสอบถามนะครับให้เราเลือกภาษาไทยเลยนะครับอันนี้มีหลายภาษามากๆนะครับรองรับหลายภาษานี่จะเป็นแบบสอบถามที่เป็นแบบสอบถามจริงๆแล้วนะครับก็เขาจะดึงจาก บริษัทแบบสอบถามมาจริงๆนะครับเป็นบริษัท S Voice นะครับทำไปต่อเลยนะครับทำต่อได้เลยนะครับ วันเดือนปีเกิดของคุณก็เลือกตามวันเดือนปีเกิดที่เรากรอกเลยนะครับก็เราก็มามีอีกช่องทางหนึ่งในการที่จะหารายได้จากงานนี้นะครับก็คือให้เรากดเชิญเพื่อนตรงนี้ครับเชิญเพื่อนแล้วก็คัดลอกลิงก์คำเชิญนะครับเราก็จะได้รับ5บาทเพื่อนสมัครสำเร็จแล้วก็ตอบแบบสอบถามสำเร็จเนี่ยเราจะได้รับ5บาทเลยนะครับ เชิญเพื่อน1คนต่อ1ครั้งคุณจะได้รับ5บาท โอเคได้แค่ชั้นเดียวนะครับทุกคนก็ไม่มีอะไรซับซ้อนเชิญเพื่อนได้แค่ ครั้งเดียวนะครับเพื่อนมีรายได้เราก็จะไม่มีนะตัวนี้แค่เชิญเพื่อนปุ๊บได้5บาทแล้วก็จบเลยนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับดังนั้นก็ สมัคร แล้วก็ทำตามได้เลยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนในการถอนเงินเดี๋ยวผมจะมาถอนอีกทีเพราะว่าการถอนเงินมันใช้ ขั้นต่ำในการถอนเงินก็คือ35 บาทตรงนี้นะครับ35ขออภัยคุณมียอดเงินไม่เพียงพอดังนั้นนะครับผมการตอบแบบสอบถามใครที่ เคยทำก็อาจจะง่ายหน่อยแต่ถ้าใครไม่เคยทำก็อาจจะยากอาจจะปลิวเหมือนผมปลิวเมื่อกี้มันต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนสักที่นึงนะครับไม่เป็นไรแล้วก็ตอบตามความเป็นจริงนะครับว่า บางทีเราอาจจะกรอกเลขรหัสไปรษณีย์เนี่ยผิดแต่เราไปเลือกอยู่กรุงเทพ มันก็อาจจะผิดมันอาจจะปลิวไปได้เพราะว่ามันมีการตรวจเช็คด้วย AI นะครับโอเคเนาะก็ขออนุญาตฝากไว้เพียงเท่านี้ละกันส่วนใครที่ชื่นชอบการหารายได้เสริมสไตล์ Upline เต้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเลือกทั้งหมดช่อง YouTube ของ Upline เต้เพื่อที่จะไม่พลาดเกี่ยวกับงานออนไลน์รายได้เสริมทุกช่องทางทุกรูปแบบด้วยนะครับสวัสดีครับ